ทำไมต่างชาติถึงนิยมมาทำฟันในเมืองไทยครับหมอ
อันดับแรกต้องพูดเลยว่าเป็นเรื่องของราคาเนาะอันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าประเทศไทยเนี่ยคือทำฟันแทบจะถูกที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นประเทศที่ใกล้เคียงเขามาทำที่เนี่ยราคามันถูกกว่าเป็นเท่าตัวแล้วคุณหมอหลายๆท่านเขาก็มีความสามารถที่เทียบเท่ากับหมอที่ต่างประเทศถูกไหมว่าไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรเทคโนโลยี เทคนิคต่างๆมันเทียบเท่ากันแล้วแล้วไหนจะแบบหมอบางคนที่ไปเรียนต่อต่างประเทศอีกคือทุกอย่างมันแทบจะแบบไม่ต้องเปรียบเทียบกันแล้วทุกอย่างมันอยู่ระดับเดียวกัน เขาก็รู้สึกว่าเขามาทำที่เนี่ยบางทีเขาก็เหมือนมาเที่ยวแล้วก็อ่ะ2 อาทิตย์ขอมาแวะทำฟันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากจะเป็นแบบนี้
อืม ครับ
อีกอย่างที่หมอมองว่าทำไมเขาถึงชอบเพราะว่าคนไทยอ่ะ service mind เขาสำคัญ
อืม ครับ
คือที่ต่างประเทศอ่ะเขาอาจจะมีความแบบ เขาเรียกอะไรต่างคนต่างต่างอยู่แบบมีความเป็นแบบ self อะไรอย่างเงี้ยแต่คือที่ประเทศไทยคือเขาจะมีความบริการหมอบกราบลูกค้าลูกค้าคือพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะเป็น
ครับ <chuckles> อา
feel นั้นทำให้ต่างชาติก็เลยชอบในจุดนี้อะ
อย่างที่คุณหมอเจอหรือว่าเพื่อนเพื่อนคุณหมอเจออะต่างชาติที่มาเยอะๆส่วนใหญ่เป็นชาติไหนยังไงบ้างครับ
อังกฤษค่ะใช่อังกฤษมาเยอะสุดเพราะเขาบอกว่าแม้กระทั่งการขูดหินปูนที่บ้านเขามันแพงมากนะ
อืมอืม อ๋อ
เขาบอกว่าจนเหมือนกับว่ามีประเทศอีกมีประเทศหนึ่งแบบ แถวแถวเช็กแถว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 แถบนั้นนะเขาจะบอกว่าประเทศเขาไม่นิยมการขูดหินปูนกันเลย
ครับ ครับ ฮะ
ทุกๆ6 เดือนเนี่ยไม่มีใน mindset ของคนที่นั่นเลยเพราะว่าเขามองว่ามันไม่จำเป็น
ครับ อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งมันแพงมากเขาก็เลยไม่ทำกัน
ครับ โอ้มาที่ถูกกว่า
ใช่ค่ะมันถูกกว่าเป็นเท่าตัวสมมติทำที่นู่นขูดหินปูนทีหนึ่ง4,500 5,000
ครับ
ที่นี่มากสุด1,200เห็นไหมราคามันคนละหลักกันเลยอะ
ครับ